ก็เสือไปทำงานต่างประเทศมาแต่ไปทำไมล่ะครับความจนมันน่ากลัวเคยจนไหมครับขอบคุณมากทราบซึ้งใจและผมไม่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จะบวกจะลบผมรับฟังแต่ก็พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวบ้านกลุ่มผู้ใช้แรงงานเนี่ย ตลอดไปนี่คือคามั่นสัญญาไอมีงานให้ทำเยอะๆทำไมไม่ทำมึงอยากไปทํางานประเทศเออมึงก็ต้องทําใจพอความจนครับผมตัฐบทตจนมู่ผมบอนนั่งไอเครื่องบินจนนั่งปวดเงื่อยป่านนี้มาเห็ดงานยุงน่งีนหรอกครับผมเคยเป็นหนี้เป็นสินไหมครับเคยถูกกดขี่เหยียดหยามไหมครับพี่น้องกลุ่มนี้เขาเป็นแบบนั้นนะครับแล้วผมก็บอกให้เลยนะครับผมยุคคนเดียท่านไม่ได้มาอ่านข่าวทุนี้เนี่ยผมอาจจะไปอยู่อิเสเอลก็ได้ การที่เราจะไปทํางานประเทศไหนเราก็ต้องศึกษาประเทศเขาใช่ไหมว่าประเทศมันมีสงครามมาตลอดเพราะนั้นอยากจะมปอยู่ประเทศของมันก็ต้องทําใจพนบอกว่าผมบาศึกษาบอลไปเฮ็ดงานคือการมาเฮ็ดงานนี่คือมาเฮ็ดงานนี่ครับภาคเกษตรคือศึกษาตเรื่องเกษตรถ้ารัฐบาลบอกผมว่าเออไปสงครามเน้อผมเกษตรได้ศึกษาเรื่องสงครามมหนวาอันนี้มาเกี่ยวเองกันว่าผู้ผมมาศึกษา ผมมันดันมีโชคชะตาให้มาอ่านข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้ผมผู้ชมนี่แหละครับแต่ผมโตมาจากคนพวกนั้นแหละครับนี่แหละคบยุคคนครับทุ่งช้างวันก่อนก็นกปากกลางอำเภอปัวจังหวัดหน้าบ้านผมมันเต็มไปหมดนะครับเพื่อนผมยังวิ่งหลบระเบิดอยู่เลยนะครับใน Facebook เป็นเพื่อนผมครับขอบคุณคผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้กําลังใจผมนะครับให้กําลังใจผมผมเป็นสื่อลําเอียงเข้าข้างชาวบ้านโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่อิสราเอล ผมเรียกร้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับแรงงานไทยอยู่แล้วนะครับส่วนคุณลีน่าแกก็ว่างแก,งแกไปมีคนเอาคลิปของผมไปตัดผสมนะรายการเนชั่นทางข่าวขาว้ขามยุคคนชนข่าวช่องเนชั่นยี่สิบสองสื่อที่คุณผู้ชมวางใจได้วางใจได้ยืนอยู่ข้างชาวบ้านยืนอยู่ข้างคุณผู้ชมเนี่ยมีคนเอาคลิปไปตัดผสมผมขอบคุณมากนะครับผมดูเนี่ยยังยังสะเทือนใจเลยนะครับความจนมันน่ากลัวฟังแรงงานเขาพูดบอกว่าเขาไปทํางานต่างประเทศไม่ศึกษาหรือเขาศึกษา เขาไปปลูกพืชปลูกผักเขาไปทําการเกษตรนะรัฐบาลก็ส่งเสริมเข้าไปด้วยนะเขาไม่ได้ไปสู้รบปรบมืออะไรแต่พอเขาหาเงินเข้าประเทศปีนึงไม่รู้จะเท่าไหร่นะไม่ทําตัวเป็นภาระสังคมส่งเงินไปทางบ้านใช้หนี้ใช้สินสร้างชีวิตครอบครัวของเขาดูแลไม่ใช่ว่าเป็นคนสัมภเวษเทเมาที่ไหนเขาทําประโยชน์ให้กับครอบครัวตัวเองเสียสละให้กับประเทศชาติหาเงินเข้าประเทศขนาดนี้ยังไปพูดจาซ้ําเติมเขาอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดยืนผมเข้าข้างอยู่แล้วแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ส่งกําลังใจเรื่องผมเรื่องเล็กครับเรื่องพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้เรื่องใหญ่มากกว่าซะอีกเห็นคลิปแล้วครับที่แชร์ว่นเลยนะครับในทิกตอกในออนไลน์ที่เอาคลิปของผมไปผสมขอบคุณมากซาบซึ้งใจและผมไม่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จะบวกจะลบผมรับฟังแต่ก็พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวบ้านกลุ่มผู้ใช้แรงงานเนี่ยตลอดไปนี่คือคำมั่นสัญญาของยุคน ติดตามได้นะฮะยุคนชนข่าวเนชั่นทันข่าวข้ามช่อง22ครับหลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับ แน่นอนครับผมน้ําหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ EC Coffee ที่ผมแนะนํามาโดยตลอดนะครับปกติราคา590บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ390บาทด้านในมี1 0ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่าง นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ e ี s y New e a s y ยุคนหรือว่า n อร์ a l ยุคนนะครับโดยเฉพาะ n o r m มัลยุคนกับ e a s y ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจาหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว 590ขายแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี10ซองนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ6-7-8เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเนนตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะคุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ไงฮะ easy coffee ่า easy coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจ,จังๆไม่ได้ขายประเดียวประดาวไม่ได้กินประเดียวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคคนออกแบบมาแบบฉบับเนี้ยคนหนุ่มอายุ30กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้าหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ําตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นม,มีต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับ พราะอย่างที่ผมบอกแกว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ําหนักของผมและผมก็ทําให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้าหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง EC Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พลักกาลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบํารุงสายตาบํารุงระบบประสาทบํารุงสมอง บำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจัก,กรวาลเลยทีเดียวสําหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทํางานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 องเห็นไหมฮะผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1นนะคือหลังจากที่ดูแลไม่ให้อ้วนละไม่ให้อ้วนละอาเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสําหรับ คนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝนพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับผมไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นํามาก่อนเลยถังเช่าโอ้อันนี้ขึ้นชื่อลรือชาอยู่แล้วเห็ดลินเจอเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมละนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรแล้วก็ช่วยควบคุมน้ําหนักเ่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกทุกอย่าง,างหมดแล้วนะครับนี่คือ easy coffee ปกตินะครับกล่องละ 590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390กหนึ่งกล่องมี10ซองนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจพี่ก็ว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือในอินบ็อกซ์ของข้อความเพจ normal ยุคคน easy y คนหรือแม้กระทั่ง easy new นะครับผมยุคคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณ น่าจะเกินเกินเกิน5 6 7เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปรักนะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคน,นี่นะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ e a s y Coffee ที่ออกแบบเอง กับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่นแหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชังน้ําหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะๆอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก EC Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ EC Coffee นะครับ กาแฟที่ผมยุคคนเลือกแล้วกับผู้เชียวชาญกล่องละแค่เพียง390บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจ,สนใจเข้ามาทั้งอินบ็อกซ์ลิงไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับก็ต้องหาไรายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีไรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ